เพลงขอทานจังหวัดสุโขทัย เพลงขอทานเป็นเพลงที่วณิพกใช้ร้องเล่นหากิน มักร้องเป็นเรื่องจักรๆวงศ์ๆโดยปกติแล้วมักมีเครื่องดนตรีประกอบการร้องได้แก่
สิบนิ้วประนมกรกราบขอพรพระไตรรัตน์ไตรเทพดลไตรตรัสสารพัดในไตรภพ
ฉิ่งและโทน เพลงขอทาน มีลักษณะเป็นเพลงร้องเล่าเรื่อง และร้องขอความเมตตาสงสารจากผู้ฟัง
เทิดบิดรมารดาให้
ผู้ร้อง
กายามาครันครบ
มีเจตนาเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความพึงพอใจ
ภาคเพียรเล่าเรียนจบขอน้อมนบ
ความสงสาร เพื่อแลกกับเงินทองสิ่งของต่างๆ
บุรพา จารย์
เพื่อใช้ในการยังชีพ
ปวงเทพเทวฤทธิ์ที่สถิตทุกถิ่นฐานทั้งเท้าจตุโลกบาลโปรดบันดาลให้เกิดดี
เพลงขอทานนับวันจะสูญหายไปจากสังคมไทย
เชิญองค์พระพิฆเนศมาปกเกตกล่าวเก
เนื่องจากเป็นบทเพลงที่คนทั่วไปมองว่าเป็นเพลงของคนชั้นต่ำเป็นเพลงของพวกขอทาน
สี ขอองค์สุรัต สวดี
จึงไม่กล้าที่จะนำเอาไปร้องเล่นกัน
มาเป็นสีแห่งวา
ประกอบกับวณิพกที่ร้องเพลงขอทานได้ค่อยๆล้มหายตายจากไป
จา
และไม่มีใครสืบทอดไว้
พระพรหมอยู่เบื้องซ้ายพระนารายณ์อยู่เบื้องขวา
ปัจจุบันมีการศึกษาเชิงดนตีรีและวัฒนธรรม
แม่ธรณ แม่คงคา ได้โปรดมาเป็นแรง
ถึงลักษณะของเพลงขอทานเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูพัฒนาไปสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้รู้จักเพลงขอทานมากขึ้น
ใจ พระภูมิเจ้าที่ได้โปรดชี้สิ่งสงสัย
นายประทีปสุขโสภา
ปกป้องของผู้ภัย
เป็นชาวตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
บันดาลให้สวัสดิ์
เป็นผู้หนึ่งที่ได้มีความสนใจและได้ศึกษาเพลงขอทาน ได้นำเพลงขอทานไปเผยแพร่ให้เยาวชน ได้มีโอกาสรู้จัก และเกิดความสนใจในลักษณะของเพลงขอทาน ทั้งในจังหวัดสุโขทัย และโดยทั่วไป
เงินทองก็ขัดสนนอนข้างถนนเอ้ยแค่ไม้และพ่อแม่ก็ไม่มีก็ขาดทั้งพี่ทั้งน้องอาศัยเสียงร้องเอ้ย
ผู้ร้องเพลงขอทาน นอกจากจะมีความสามารถในการขับร้องเพลงขอทานแล้ว ยังต้องมีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีอีกทางหนึ่งด้วย
เลี้ยงกายพระภพเชียงทองเออ
เพื่อช่วยทำให้การร้องเพลงขอทานมีความโดดเด่น เกิดความประทับใจ ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้พบเห็น
เที่ยวท่องเอ้ยเงินงก เล่านิทานชาดกเอ้ยได้มากมายเล่าเป็นทำนองร้อยกลองขานกับ
การเล่นเพลงขอทาน มีผู้สนใจทำการศึกษาและพัฒนาวิธีการเล่นเพลงขอทาน จากการร้องเพื่อแลกกับสิ่งของไปเป็นการเล่นเพื่อการแสดง
สองมือละเอ่ยขยับ กลับไม้ท่านพระชนกเตมีหรือท้าวีสังทองละอีกทั้งนาง
จึงมีการนำเอาวงปี่พาทย์เข้าไปบรรเลงประกอบ ตามบทบาทเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น
สิบสอง และสัมสินชัยจัด
และสามารถสร้างสรรค์บทร้องให้มีสาระเรื่องราวต่างๆเข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบัน
ทโครกสิงหไตรภพจันทรและอีกทั้งเวสสันดรเอ่ย ก็ร้องได้พ่อแม่เจ้าขา
วิธีการเล่นเพลงขอทานของนายประทีปสุขโสภาเป็นการร้องคนเดียว โดยคนร้อง
เมตตาผมสักหน่อยสักคนละร้อยสองร้อย
ใช้มือขยับกรับไม้กลมข้างละคู่
บางเป็นไร คุณพ่อคุณแม่เจ้าขาเมตตาเถิดท่านสักคนละพันสองพันเอ้ยก็มากไป ใครที่ไม่ทำทานกลับไปบ้านแน่ชัดใครที่ไม่ทำทานกลับไปบ้านแน่ชัดก็ขอให้ถูกหมากัด จะบอกให้เอากัดทั้งเสื้อทั้งผ้าก็กัดข้างหน้า
การแต่งกาย การแต่งกายตามสภาพของคนยากจน
ข้างหลังกัดทั้งเสื้อทั้งผ้าก็กัดข้างหน้าข้างหลังกัดจนเอ้ยกระทั่งนุ่งอยู่ข้างใน
ลักษณะเสื้อผ้าสีดำ สีคล้ำ มอซอเก่าๆ มีร่องรอยขาดหรือปะชุน สวมหมวกหลุบปีก
เออ เออ
หรือใช้ผ้าโพกพันศีรษะป้องกันแสงแดด
ให้ทำเพียงบาทสองบาทเอ้ยเกิดในชาติหน้า
เครื่องดนตรีประกอบด้วย
ให้ทำเพียงบาทสองบาทไปเกิดในชาติหน้า
กรับ ผู้ร้องเพลงขอทานบรรเลง
ก็ขอให้เกิดเป็นเอ้ย
ระนาดเอก
จะบอกให
ซอ้อู้
สมทบทุนคนละนิด
ขลุ่ยเพียงออ
ช่วยพิพิธภัณฑ์สมทบทุนคนละนิดช่วยพิพิธ
ตะโพนไทย ฉิ่ง ฉาบเล็ก
ภัณฑ์คนไทยทางนั้น
สถานที่ใช้แสดงเป็นสถานที่ใดก็ได้
นะ ต้องเห็นใจ
โดยให้มีพื้นที่ประมาณสี่คูณหกเมตร
คนละนิดคนละหน่อยคนละร้อยคนละพันนะคนละนิด
เพื่อใช้สำหรับตั้งเตียงหรือตั่งขนาดเล็ก
ละหน่อยคนละร้อย
สำหรับผู้ร้องเพลงขอทาน
ละพันคนไทยทั้งนั้นเออช่วยกันไว้
และสำหรับตั้งวงดนตรีไทย ที่มีคนนั่งได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
เอ้ย แม่มาทำทาน จานเจือเอ้ยอย่าเพิ่งเบือนเบื่อก็เอ้ยก็ลูกก็มาเบียน บุพกุศลนะที่ได้สร้าง ได้แหวกวางอยู่เหนือเสียนจะว่าจะบ่นคนจนเอ้ยมาเบียนก็ให้ทานนั้นเอาเออ